ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ท่านทำในวันนี้มันเป็นห่านย่างจริงๆไม่ได้ตั้งใจสอนท่านหรอกแต่ตั้งใจให้รู้ว่าเวลาเราจะได้กินห่านย่างหรือเป็ดย่างกรรมวิธีในการทำเนี่ยมันแตกต่างกันหมดเลยนี่แต่ละมณฑลไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับ
อย่างวันนี้ที่มาเนี่ยมันเป็นลักษณะที่เป็นห่านย่างสไตล์ฮ่องกงแต่ว่าฮ่องกงจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วก็ทำอะไรกันยังไงท่านมาดูแล้วท่านจะรู้ว่าอ๋อมันมีกรรมวิธีที่แตกต่างภัตตาคารที่นำสิ่งเหล่านี้มาต้องเชื่อถือได้ไหมต้องเชื่อถือได้ต้องเป็นของเขาจริงๆไหมต้องจริงๆภัตตาคารนี้ชื่อว่า
ฮ่องกงฮะ
เฮงซุ่น
ภัตตาคารเฮงซุ่น
ภัตตาคารเฮงซุ่น
ครับ
ครับ
ภัตตาคารเฮงซุ่นเนี่ยจริงๆแล้วคุณเจ้าของเนี่ยชื่อคุณธารัตน์
พี่หานเนี่ย
ชื่อเล่นชื่อหาน
ชื่อหานนะชื่อหาน
ท่านผู้ชมฮะชื่อจริงชื่อธารัตน์ชื่อเล่นชื่อหานแต่เป็นคนจีน
ครับ หาน คนจีนครับ
เป็นคนจีนครับอยู่เมืองไทยจนพูดไทยได้แล้ว
ครับ
เรียบร้อยแล้วก็รักเมืองไทยแล้วตอนนี้บอกว่าให้ไปไหนไปมาไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วทำไมไม่ไป
อยู่นี่แล้ว
ป้าถามว่าทำไมไม่ไป
ทำไมไม่ไป
เขาไม่หายไป
<laughs> ไม่ใช่เขารักเมืองไทยอยากอยู่เมืองไทย
พาสปอร์ตหายแล้ว
พาสปอร์ตหายพาสปอร์ตหายไปไม่ได้แต่จริงๆวันนี้ทำห่านย่าง
ฮะ
ท่านมารู้จักของเขาก่อนว่าเป็นอย่างไรท่านจะรู้ว่าเอ้ยมันน่ากินจริงๆขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณธารัตน์หานเมธาวุฒิจากร้านภัตตาคาร เฮงซุ่นครับ
พี่หานครับ
สวัสดีครับ
พี่หานเชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
พี่
โอ้
ครับ
สวัสดีครับ
พูดไทยชัดเลยพี่หานขอบคุณมาก
สวัสดีครับหานสวัสดี
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
หาน มาอยู่เมืองไทยกี่ปีละ
32 ปีแล้วครับผม
นั่นไง
โอ้
32 ปีจริงๆมาจากไหน
มาจากเกาะไหหลำครับ
มาจากเกาะไหหลำ
ครับผม
มาจากเกาะไหหลำเกาะไหหลำที่ว่านี่จริงๆก็
ประเทศจีน
โอ้โห ไม่
ประเทศจีนครับ
ดูสิเดี๋ยวใครก็รู้จักไหหลำประเทศจีนแต่ว่านี่เป็นเกาะจริงๆเลยมาจากไหหลำจริงๆเลยนะ
ใช่ครับผม
โอ้โหเด็ดมากเลยตอนนั้นมาก็ยังหนุ่มๆยังเด็กๆอยู่เลยดิ
ใช่ครับผม
ใช่ไหม
ครับผม
นี่แค่อยากทานโทษนะไม่ได้นั่นอยากรู้อย่างนี้เรียกประเภทเสื่อผืนหมอนใบป่ะ หมายถึงมาไม่มีอะไรเลยมาแต่ตัวอย่างนี้ป่ะ
มาแต่ตัวนี้ครับผม
นั่นเห็นไหมเห็นไหมล่ะคนจีนเนี่ยอย่างนี้จริงๆนะท่านผู้ชมคือสุดสุดของสุดผมว่าในโลกนี้ถ้าจะนับเผ่าพันธุ์ไหนหรือนับว่าใครสุดยอดแห่งความอดทน
ฮะ
ต้องยอมรับ
ทนทานต่อสู้ ไม่เกี่ยงงานหนัก ไม่เกี่ยงอะไรทั้งสิ้น
ไม่ท้อถอย
ไม่มีท้อถอย เหนื่อยนอนหลับ
ครับผม
เหนื่อยใช้นอนเอาตื่นมาทำใหม่ไหม
ทำไมครับ
ทำใหม่นี่เป็นอย่างนี้จริงจนในที่สุด
จริงๆชาวจีนที่มาอยู่ในประเทศไทยนะครับเขาเรียกว่าหนักเอาเบาสู้
ใช่ใช่
เอาทุกอย่าง
ท่านผู้ชมแน่ไม่แน่จนเปิดภัตตาคารได้ จากไม่มีอะไรเลยภัตตาคารเฮงซุ่นอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ถนนทีมร่วมมิตรเอียงเอียง สถานทูตเกาหลีครับ
เทียมร่วมมิตร
ทีมร่วมมิตรครับ
ใกล้ๆกับสถานทูต
เกาหลีครับ
เกาหลี
อ๋อตรงนั้นเราเรียกว่าอะไรนะศูนย์
เกาหลี
คอนโด
วัฒนธรรมป่ะ
สวนวัฒนธรรมครับ
นะลักษณะนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงข้ามอ่ะ
ศูนย์วัฒนธรรมคือเลยไปหน่อยแล้วก็
ใช่
ครับ
มีสถานทูตตรงนี้แล้วก็ร้านพี่อยู่นี่
ใช่ ใช่
ครับผม
ลักษณะนั้น
หน้าคอนโดสุภาลัยครับผม
อยู่หน้าคอนโดสุภาลัยบอกได้หมดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นหมุดให้อีกต่างหากขายอะไรที่ร้าน
ครับ
ร้าน
ขายอะไรบ้าง
ขายอะไรบ้าง
ขายพวกอาหารฮ่องกงอาหารกวางตุ้งครับ
อาหาร
อืม
ฮ่องกงกวางตุ้ง
อาหารจีนล้วนๆครับผม
อาหารจีนล้วนๆอร่อยไหม
ครับผม อร่อยมากครับ
โอ้โห
นี่มันต้องแบบนี้อร่อยมาก แล้ววันนี้จะมาดูว่าคำว่าอร่อยมากเกิดท่านอยากจะกินห่านย่างเกิดจะกินเป็ดย่างใช่ไหม
ครับครับ
จะไปกินที่ไหนดีถ้ามุดอยู่แถวรัชดาอยู่แถวนี้โอ้โหไม่ต้องไปไกลแนะนำนี่เลย
ครับ
ร้านนี้ลองดูแล้วดูวิธีการทำของเขานะครับภัตตาคารเฮงซุ่นกับเมนูห่านย่าง
เฮงซุ่น
นี่ครับนี่ครับร้านของเขานะครับโอ้โหรับรองครับเข้าไปแล้วเด็ดนี่ห่านตัวเบ้อเร่อเลยท่านผู้ชมเริ่มต้นในการทำครับเริ่มแรกจากอย่างที่หนึ่งเลยนะท่านผู้ชมซอสทะเลดำเท่าไหร่
ซอสทะเลดำครับ 2 ช้อนครับผม
2 ช้อนครับ ซอสจูโหกี่ช้อน
2 ช้อนครับ
2 ช้อนนะครับซอสเห็ดหอม
2 ช้อนครับ
2ช้อนครับ ซอสน้ำมันหอย
น้ำมันหอย2 ช้อนครับ
2ช้อนครับเต้าหู้ยี้แดง
ยี่ ครึ่งถ้วยครับ
ครึ่งถ้วยงาบด
ครึ่งถ้วยครับ
ครึ่งถ้วย ถั่วบด
ครึ่งถ้วยครับ
ครึ่งถ้วย น้ำตาลทรายแดง
1 ถ้วยครับ
1ถ้วย เหล้าจีน
1 ถ้วยครับ
1ถ้วย นี่เคล้าให้เข้ากันอย่างนี้ท่านผู้ชมเคล้าจนเข้ากันเสร็จแล้วก็เอาอาหารสดซึ่งล้างมาอย่างดีถอนขนหมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาทั้งหมดนี้ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป ท้องเป็ดครับ
ในท้องห่าน
ในท้องห่านครับ
ไม่ใช่เป็ดเสร็จแล้วก็เอาป่วยกั๊กใส่เข้าไปอีก
ป่วยกักครับ
ป่วยกั๊กใส่เข้าไปแล้วก็เอาใบ กระวานใส่เข้าไป นะครับแล้วยังมี
ต้นหอมครับ
ต้นหอมท่านผู้ชมยัดเข้าไปให้หมดเลยยัดเข้าไปในนั้นเลยทั้งหมดเลยแล้วท่านผู้ชมตรงนี้สำคัญที่สุดเลยเย็บครับ เย็บอย่างดีที่สุดไม่ให้มันไหลรั่วออกมาเลย
ใช่ครับ
เสร็จเรียบร้อยต้มน้ำให้เดือดอย่างนี้ท่านผู้ชมเสร็จแล้วเอาราดเฉยๆครับราด2ทีจริงๆท่านผู้ชม ราดแล้วก็เอาไปล้างน้ำเย็นน้ำเย็นๆเลยนะ
ครับผม
เย็นๆเลยเสร็จไม่พอแล้วเอาน้ำส้ม
สายสูสีแดงครับ
ราดอีก2ทีด้านละ2ทีอย่างนี้จริงๆท่านผู้ชมเสร็จแล้วเอาไปแขวนผึ่งลมไว้
ครับ ประมาณ1 คืนครับ
1คืนครับ โอ้โหท่านผู้ชมกรรมวิธีนะไม่น่าเชื่อพอ1คืนผ่านไปไวเหมือนโกหกเอาเข้าหม้อเลยครับเอาเข้าเตานี่ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อย่างนี้ก็เรียกเตาอบใช่ไหม
ครับผม
ย่างที่อุณหภูมิ
200 องศาครับ
เป็นเวลา
ประมาณ40 นาทีครับผม
ไอ้ทั้งหมดข้างล่างนั้นเป็นถ่านหรือเป็นอะไร
มันทานครับ
เป็นถ่านนี่ท่านผู้ชมนะนี่40 นาที200 องศาออกมาเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วตัดเอาน้ำที่มันอยู่ในตัวออกมา
ครับ
เก็บไว้ต่างหาก
ครับ
แล้วตั้งน้ำมันให้ร้อนให้เดือดไม่ได้ทอดนะครับราดครับราดข้างละ2ทีเหมือนกัน
ครับผม ครับผม
เสร็จแล้วผ่า เสร็จเรียบร้อยมันจะกรอบท่านผู้ชมหนังมันจะกรอบมากถามว่ามากกว่านั้นได้ไหมเกิน2ทีไม่ได้มันต้องแบบนี้เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการของห่านย่างเฮงซุ่นครับ
โอ้ต้องขอชมนิดนึง เฮียอธิบายเยี่ยมเลย
โอ้โหเฮียแกเก่ง
โอ้โห
เรื่องพูดนี่แกเก่งมาก
ดูเหนื่อยเลยอ่ะ
แล้วเหนื่อยแกเหนื่อย
เหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยครับ
เอา
โอ้ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับ
โอ้ก็ไม่ควรจะเหนื่อยหรอกนะห่านไม่ควรไม่ควร
ครับผม
แล้วก็แซวกันเล่น
ไม่ควร โอ้โหท่านผู้ชมครับและนี่คือห่านนะผู้ชม
ลอง ให้ดูเนื้อเขานะ
นี่แล้วมีน้ำจิ้มสองอย่างน้ำจิ้มบ๊วยกับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มฮะในถงแปดถงหันครับ
อ๋อนี่ท่านผู้ชมผมว่าให้ดูอย่างนี้นะ อันเนี้ยน้ำจิ้มบ๊วย
ครับ
อันเนี้ยน้ำในท้องห่านนั่นแหละ
น้องหันครับผม
น้ำในท้องห่านที่เมื่อกี้ผมบอกให้เอาเก็บไว้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ มันมีสองอย่างด้วยกัน แล้วรสชาติท่านผู้ชมผมบอกนะราคาขายนะชื่นใจมากขายจานละเท่าไหร่
ขายจานละมี 1,000 กับ 2,000 ครับ
1,000 กับ 2,000 ใช่ไหมสมมติกิ๊กจางโอ้โหผมรวยจัดมากอยากจะซื้อทั้งตัวเลยขายเท่าไหร่
ครับผม 2,000 ครับผม
เนี่ยตัวนี้ท่านผู้ชม 2,000 ท่านหาที่ไหนอะ และกรรมวิธีไม่ได้แตกต่างจากกันที่ภัตตาคารใหญ่ๆทำหรือใครทำเลยนะ มันก็ทำแบบนี้ทั้งนั้นน่ะ มีความตั้งใจและความใส่ใจแบบนี้ทางนั้นถูกไม่ถูก
ถูกครับ
ดีมากนี่เดี๋ยวก่อนหารเวลาที่เราถามว่าถูกไหมไม่ว่าอะไรก็ตามหารจะต้องพูดถูกครับแรงๆเลยเอาใหม่ถูกไหม
โอ้ใช้กันเป็นวันเลยนะ
ถูกครับ
นั่นโอ้โหหารนี่เป็นจริงๆเห็นไหม
เอา
ครับ
อันนี้เป็นเมนูจากภัตตาคารเฮงซุ่นนะครับนี่คือเมนูที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับนี่คือห่านย่างครับคุณผู้ชมครับ
จิ้มน้ำไหนดี
ลองกินเปล่าก่อนนะ
กินเปล่าๆก่อนครับ
จิ้มอะไรนะอ๋อกินเปล่า
กินเปล่าก่อน
เขาหมักเครื่องทั้งหมด13ชนิดนะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบที่มาจากจีนเท่านั้นนะครับ
แล้วก็น้ำนี่อ่ะ
ขาดตัวในตัวดึงไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดปุ๊บเขาไม่ทำเลยทันที
น้ำบ๊วยใช่ไหม
น้องเหลือง
โอ้โหผม
และวิธีทำก็คือเขาเริ่มต้นจากการใช้ห่านสดเท่านั้นนะครับแล้วก็มันจะค่อยๆไล่วิธีการขึ้นไปเรื่อยๆ
จบคุณอ๋อทานแล้วเป็นไง
จบ อร่อย โอ้โหอร่อยผมยังไม่จิ้มเลยนะแค่เปล่าๆกันเลยนะแค่เปล่าๆกันเลยนะมันมีความหนึบของมันในความเป็นห่านแล้วก็หวานแบบ อร่อยมากนี่พูดไปน้ำลายยังไหลอยู่เลย
อร่อยครับเชิญครับคุณกุ๊ก
อร่อยครับ ก็ อยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับห่านย่าง มันด้วยกรรมวิธีนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นสูตรอันไหนนะครับสูตรของ
ฮ่องกงครับ
ฮ่องกง
ฮ่องกงใช่ไหมพี่หาน
สูตรฮ่องกง
ห่านย่างฮ่องกง
ครับก็อร่อยครับคุณผู้ชมจะกินสดๆก็ได้กินเปล่าก็ได้หรือจะจิ้มจิ้มก็รสชาติดีครับภัตตาคารเฮงซุ่นกับเมนูห่านย่างฮ่องกงนะครับรับไปเลยครับเมนูนี้10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ผมบอกอะไรคำนะช่วยส่งต้นหอมหน่อยต้นหอมพอน้อยละแค่นั้นพอนี่ครับ กินคำนึงแล้วกินนี้เข้าไป เขาไม่ทำกันนะครับแต่ผมเพียงจะพูดให้ฟังว่าถ้าท่านไปกินห่าน แบบนี้นะย่างแบบนี้แล้วน้ำจิ้มอย่างนี้ท่านกินต้นหอมอร่อยมากลองดูครับ คุณเชื่อผมนะครับผมจะปิดให้ดูครับคุณไม่เปิดหน้าหน่อยเหรอครับ แล้วคุณก็ กัดต้นหอม ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ คนไม่ค่อยรู้หรอกครับ
อร่อยฮะ
แต่ผมไปเมืองจีนมา แล้วก็เขาสอนวิธีนี้กับผม
อืม
คนจีนก็กินไอ้นี่ได้ใช้ได้ด้วยใช่ไหม
ได้ครับผม
นั่นเนี่ยเขาสอนผมถึงรู้
อืม
ที่ร้านไม่ได้มีแต่สิ่งนี้เท่านั้นนะครับไม่ได้มีแต่ห่านยังมี
ห่าน หมูกรอบ
หมูกรอบเป็ดย่าง
เป็ดย่างนี่ตัวเล็กเนี่ย
แล้วนี่อะไรครับ
แพ้น้ำแดงครับ
แพะน้ำแดงครับ แพะน้ำแดง
ครับผม
พูดที่แพะน้ำแดง
แพะน้ำแดง
ถูกต้องถูกต้องเมื่อกี้มันแพ้น้ำแดงไม่ได้มันไม่สบายแพ้น้ำแดงไม่ได้ แพะน้ำแดง
แพะน้ำแดง
ครับ
อันนี้อะไร
ปลากระพงต้มเผือกครับ
ปลากระพงต้มเผือกอันนี้อะไร
ขาหมูฮ่องกงครับ
เนี่ยดูสิแล้วน่ารักไหม
โอ้ยน่ากินมากเลยขาหมูฮ่องกง
นี่จานจริงๆที่ร้านเท่านี้ป่ะ
ครับผม
เท่าไหร่เนี่ยท่านโทษ
180 บาทครับ
โอ้โหท่านผู้ชม ไปเถอะครับ ใช้ชีวิตสบายๆถ้าอยู่ย่านนี้ลองไปดูท่านจะไม่มีคำว่าผิดหวัง แล้วเขาได้10 คะแนนเต็มจากหางย่างอร่อยไหมถามจริงๆกินกับไอ้นี่อร่อยไหมเนี่ยแล้วคุณจิ้มเนี่ย
พี่ครับเขากินต้นหอมเกือบหมดต้นแล้วครับผม
อ๋อเหรอครับคุณเอาบ้างก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไร
อร่อยอร่อยจริงอ๋อไม่ได้พูดเล่นอร่อยจริง
ได้ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณธารัตน์ขอบคุณภัตตาคาร
ลองอร่อย
เฮงซุ่น
ซุ่น
ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการมาโดยตลอดความแปลกใหม่ความอร่อยแบบนี้ความตั้งใจแบบนี้ท่านผู้ชมดูสิน่านับถือนะหานี่น่านับถือมาก32 ปี
ครับผม
มาแบบเสื่อผืนหมอนใบมาแบบไม่มีอะไรเลย
ครับผม
แล้วมาสร้างตัวเองขึ้นที่นี่
ครับผม
สุดยอดจริงๆลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สิ่งที่ไม่ควรทำในการผัดอาหารประเภทเมนูผักนะครับมีอะไรบ้าง
ครับ
1. ล้างผักหลังจากหั่นเสร็จแล้วต่อมาก็คือใส่น้ำมันเยอะๆในการผัด
ผิดอย่างเดียว
ผิดอย่างเดียวคืออะไรครับ
ที่คุณโก้เป็นคนทำ มันต้องเป็นท่านที่อยู่ที่บ้านแกงกะเหรี่ยงไก่ฟักทองครับ มันเป็นความแตกต่างความอร่อยนะฮะ
อร่อยมาก
ไม่เป็นรองใครเลย
กินแรกๆสัมผัสแรกจะรู้สึกหวานก่อนเผ็ดเนี่ยมันจะมาทีหลังเลย
ถ้าไม่มีไฟส่องหน้าผมทนไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่ออกรายการ